สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวคันเบ็ดของน้าขวัญนะครับว่าน้าขวัญใช้คันเบ็ดตีเหยื่อปลอมเนี่ยของค่ายไหนกันบ้างนะครับถ้าจะถามว่าน้าขวัญใช้คันเบ็ดของค่ายไหนเนี่ยแน่นอนว่าน้าขวัญเป็นแฟนตัวยงของ Purelure นะครับค่ายจากฝั่งจีนแผ่นดินใหญ่นั่นเองนะฮะเดี๋ยวมารีวิวทีละคันนะครับตัวบนสุดเลยนะครับจับคู่กับแอนทเลสนะฮะตัวนั้นจะเป็น Purelure อเมโลโปรเป็นตัวโปรเลยนะครับตัวรองลงมานะครับเป็นตัวนี้เป็น Purelure อเมโลนะครับเฉยๆนะครับตัวรองลงมาตัวนี้เป็น Purelure Sharpen นะครับเป็นตัวที่น้าขวัญทำตามของลูกค้านั่นก็คือใส่ด้ามเต็มนะครับใส่ของลูกค้าแล้วตัวนี้น้าขวัญทำของตัวเองเรียบร้อยเพิ่งเสร็จเลยนะครับแจ่มๆเลย และตัวรองลงมานะฮะเป็น Purelure Sharpen เหมือนกันนะครับแต่ว่าตัวนี้จะ weight อ่อนนะฮะงานปลาช่อนเพิ่งได้มาหมาดๆเลยนะฮะเพิ่งจัดมานี่โลโก้ยังไม่แกะเลยนะครับผมและต่อมานะครับตัวนี้เป็นในเครือของค่าย Purelure นะครับผมเป็นซิกามานะฮะเป็นคันUL นะครับนี่คือคันของน้าขวัญเลยคันจากค่ายอื่นมีไหมมีนะฮะลูมิกาไฟนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นของน้าจอนนะครับฮาซอนนะฮะนี่คือคันเบ็ดที่น้าขวัญใช้ประจำเลย และตัวที่ชอบใช้มากที่สุดคือนี่ นะครับ Purelure Sharpen ตัวที่น้าขวัญเพิ่งเปลี่ยนด้ามเป็นด้ามเต็มนะครับแต่ว่าตัวนี้ได้มาใหม่และต่อไปจะต้องเป็นคันนี้น้าขวัญที่น้าขวัญจะชอบใช้นะครับเพราะว่ามันใช้ดีจริงๆนะครับคันเบ็ดจากค่ายนี้ใครยังไม่เคยลองน้าขวัญแนะนำว่าไปลองซื้อมาใช้ดูนะครับทุกรุ่นใช้ดีมากนะครับ Purelure